ครับตอนนี้ไส้กรอก อ่ายายยงสำโรงใหญ่นะครับไส้กรอกจริงๆนะครับ ก็ยังคอยรับลูกค้าอยู่นะครับ บรรยากาศ นะครับ นี่นะครับ
คนที่มาว่าอะ
เอาพรุ่งนี้อะไรงั้นอ่ะไม่ว่าน่ะ หมดค่ะ คนยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เออเอาไอ้น้อยๆโอ้ยฟันไม่ค่อยดี
บรรยากาศหน้าร้านนะครับ นี่ตอนนี้เตรียมส่งลูกค้านะครับ นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้น มีลูกชิ้นอะไรบ้างไหม
เนื้อกับเอ็นหมู
เนื้อกับเอ็นหมูนะครับเนี่ยไส้กรอก
ไม้ละสองบาทบอกไปด้วย
นะครับไม้เท่าไหร่ครับไม้เท่าไหร่ครับ <laughs> ดูน้ำจิ้มครับท่านผู้ชมนี่ สุดยอดมาก
ป้าใส่ให้หน่อย ใส่เยอะนี่ ต้องใส่นี่ด้วย
อืม
เอาแล้วผงมันอยู่ไหนล่ะ
น้ำจิ้มอ่า
ผงหนูนี่ ใส่นี่ก่อน
นะครับนี่ครับท่านผู้ชม
ข้าวเหนียวด้วยบนเหนียว
เขาใส่เยอะๆเลย
ก็หมดพอดีนะอ่ะอ่ะอ่ะ
สุพรี
มีเอ็นหมูนะครับ เอ็นเนื้อนะครับท่านผู้ชม ดูน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มนี่ นี่ อืม ลูกชิ้นยืนกิน ยายยงนะครับสำโรงใหญ่ นะครับท่านผู้ชมนี่อ่า นี่ครับ ลูกชิ้นยืนกิน ยายยงนะครับ อืม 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 ดูน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มนี่ นี่ อืม ลูกชิ้นยืนกิน ยายยงนะครับสำโรงใหญ่ นะครับท่านผู้ชมนี่อ่า นี่ครับ ลูกชิ้นยืนกิน ยายยงนะครับ อืม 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 ครับ
หมาตัวนี้ก็ผสม
อืมนะครับอืม อืม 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 ครับ
หมาตัวนี้ก็ผสม
อืมนะครับอืม อืม อืม อร่อยมาก ลองแวะไปชิมครับ